โอม จะเป่าคาถามหาระรวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอม จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทอง ให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอม มัวเป่าคาถามหาลัยแฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเราผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา